I pray for you. I pray for you.
เคลื่อนที่ไปข้างหน้า Peek door and clear.
แท็บเคลียร์
ข้างขวา Good kill.
ขวาเคลียร์
ซ้ายเคลียร์
Civilian dead.
TOC to entry team. Affirmative, entry team.
การเคลียร์ เคลียร์ประตูทางซ้าย
รับทราบ
Trap.
Enemy trap spotted.
Trap clear. Open and clear.
ซ้ายเคลียร์
เคลียร์ประตูทางขวา Trap clear. ขวาเคลียร์ ซ้ายไม่เคลียร์ ระวังทางซ้ายเป็นหลัก
ทราบ
ผมจะเคลื่อนไปขวา
รับทราบ
ทางซ้ายมีมุมขวาตัน
บอมเคลียร์
Contact down. กำลังเคลื่อนที่
รับทราบ
ต้องการ cover
Enemy K I A. Good kill.
TOC to high ground. Uh, copy that, entry team. Proceed with mission.
Loading. การเคลียร์เคลื่อน
แท็บเคลียร์
เคลียร์ประตูทางซ้าย
ฮอลเวย์เคลียร์ ทราบ
Peek door and clear.
ที่เลย เปิดไม่ได้
Trap clear. ไป
เข้าเลยเข้าเลยเข้าเลย
ห้องน้ำเคลียร์ ห้องน้ำมีประตูปิดถัดไป Reaching three two one reaching Clear.
Tango down
Civilian dead.
TOC reporting.
การเคลียร์
TOC copies all. Proceed with your mission.
เคลียร์ประตูขวา
ทราบสู่ขวา Stand by
No trap trap clear.
มีมีทางห้องน้ำ เคลียร์
Room clear. เคลียร์ประตูขวา พร้อม
เปิดเลย
Trap clear. เคลียร์
บันได
เคลียร์ประตูซ้าย ขวาประตูปิด
ซ้ายมีประตูไปต่อ ห้องเคลียร์
เป็นทางออก เข้าเคลียร์ประตูทางขวา Trap clear.
They're here.
Contact down.
Enemy down! Good kill.
This is TOC. Affirmative, entry team.
การเคลียร์ suspect clear.
Stand by บันได
ครับ เช็ค เคลื่อน
Hallway เคลียร์ ห้องทางซ้าย
ซ้ายไม่เคลียร์
ห้องเคลียร์มีประตูไปต่อ
มีบันไดทางขึ้นไปชั้นสามเคลียร์ประตูต่อไป
ครับ Trap เคลียร์ ห้องเคลียร์
ห้องเคลียร์ เคลื่อน
ประตูซ้าย
รับทราบ Pick door clear.
Trap เคลียร์
Contact down.
Tango down
เสียง contact จากทางซ้ายไม่เคลียร์
เก็บเลย
Enemy K I A.
กันเคลียร์
Good kill.
หลังพร้อม
TOC to element. Affirmative, entry team.
เคลียร์ประตูทางขวา
ครับ
ซี ทู and clear.
พร้อม
Stand by stand by
Stand by
โอ้ มันเหมือนนี่มันบั๊กหรือเปล่า จริงด้วย ซี ทู ผมบั๊ก มิสเตอร์จัดการ ซี ทู เลย เป็นงี้ทุกทีเลย
พร้อม
เอาเลย
สาม สอง หนึ่ง
ห้องน้ำขวาเคลียร์
ระเบียงเคลียร์
โอเค เคลียร์ประตูทางซ้าย
Stand by
เอาเลย
เปิดไม่ได้ พร้อม มีห้องน้ำ
Please, I need help.
Hands up, now!
Make this get ugly. Put your hands up.
โอเค เคลียร์
Secured and ready for trailers.
รูมเคลียร์
Someone's coming to get us, right?
It'll be okay.
เคลียร์
T O C reporting.
พร้อม
Roger that, entry team. Tag 'em and keep moving.
Hallway เคลียร์ ประตูทางขวาประตูเปิด
เราเคลียร์ประตูทางขวา
ซ้ายก็เปิด Contact ดาว
เข้าเคลียร์ทาง
แฟดเคลียร์ห้องขวา
อาซา
แฟดเอา
Please, please, just get us out of here.
Contact ขวา civilian ห้องน้ำ เคลียร์
Hands up now!
civilian คนหนึ่ง
I'm not armed. I'm not armed.
โอเวอร์
Cover me! I'm on the objective!
Just ow, let go.
Civilian เคลียร์
Eyes on the objective.
T O C to element.
Enemy down! Good.
Roger that.
Hands up, now!
Continue with your mission.
Suspect เคลียร์กันเคลียร์
พร้อม
ห้องถัดไป ซ้ายไม่เคลียร์
แฟด แฟดเอา
ขวาเคลียร์
เคลียร์ ซ้ายเคลียร์ ห้องเคลียร์ ระเบียง แฟด ไหม โอเค เคลียร์
รูมเคลียร์ระเบียงเคลียร์
ลงข้างล่าง
เคลื่อนที่ไปทางขวา ซ้ายประตูพัง สเตอร์เลยกรุ๊ปตำแหน่งผม
ครับ
All clear.
พร้อม
Peek door clear
แท็บเคลียร์ standby ออกไปเจอประตูทางซ้ายประตูใหญ่
ซ้ายประตูเปิดประตูเปิดไม่เคลียร์ แฟลชทางซ้าย
ทราบแฟลชซ้าย สามสองหนึ่ง
ขวาเคลียร์ซ้ายไม่เคลียร์ ระวังประตูซ้ายเป็นหลัก
ทราบ cover ประตู
Contact down ซ้ายมีบันไดทางขึ้น เคลื่อนที่เข้าเคลียร์ประตูข้างหน้าก่อน
ทราบรอ standby
Peek door clear ประตูล็อก
ล็อก น่าจะมี
ซี ทู and clear
แท็บ ที ทู set Fire in the hole
รอ โอ้โหเอาเลย
สามสองหนึ่ง
Hands up, now!
Hands up now!
Get down!
มีมี
Front
สิบสองนาฬิกา
ซ้าย front
ดาว
เคลียร์เคลียร์ เคลื่อน
ขวา เคลียร์
Stand by
Help us, please!
Arms outstretched! Let me see those hands.
Get away from me.
Enemy down!
Suspect เคลียร์การเคลียร์เคลียร์ห้องต่อไป
Talk to entry team. Copy that, entry team.
ขวา เคลียร์
Notifying trailers.
Civilians down!
Talk to entry team. Copy that, entry team. Notifying morgue.
ส่วนหลังบ้าน
Civilian clear ซ้าย
ห้องน้ำเคลียร์ รีโหลด
Cover
พร้อม
เคลื่อน ตูซ้ายตูซ้าย
พร้อม
เรียกกระสุน Loading ถูกล็อก
ล็อก แก้ล็อกนะ เรียบร้อย
Peek door clear Trap เคลียร์ ซ้ายบันไดทางขึ้นเคลื่อนที่ ไปทางซ้าย
Suspect dead.
Stand by
Talk to entry team.
กันเคลียร์
Copy, entry team. Proceed with mission.
พร้อม
เคลื่อน บันไดเก้าซ้ายไม่เคลียร์
เช็คหลังกล่อง
เคลียร์หลังกล่องเคลียร์ โอเค on the roof เคลียร์ละ เสร็จ
We have a victim down.
TOC to entry team. Copy that, entry team.
พร้อม
เคลียร์
Notifying morgue.
เคลียร์ประตูข้างหน้า ทางเชื่อมไม่นอนเลย
พร้อม
ครับ
แก้ แก้ให้
สับ ทางเชื่อม
แก้ไม่ได้
โอเคนูสเตอร์ถอนมา ทางนี้เป็นทางเชื่อมเราเคยไปแล้ว ครับเคลียร์ Flush and clear
กัดเลยดิ กัดเอาอุ้ยชิบหายประตูต้องหน
บักใช่ปะ
ใช่ใช่ใช่
โอเคโอเค Move and clear ขวาเคลียร์
ซ้ายเคลียร์ ห้องนี้เคลียร์
ขวาเคลียร์ Room เคลียร์ ต่อไป ภารกิจรู้สึกว่ามันมันขาดอีกคนหนึ่ง เคลื่อน
มีประตูซ้ายใน
โอเค
อ่านี่เป็นประตูที่เราผ่านมาแล้ว
ตู้นี้ก็ผ่านแล้วครับเรียบร้อยเป็นทางเดิม
ใช่ เคลียร์หมดแล้ว
แมปยังสร้างไม่เสร็จแน่นอนเลย
น่าจะบั๊ก
บักบักเพราะว่าภารกิจเราเสร็จเรียบร้อยแล้ว